สวน
ครัวบ้านสวน อากาศดีมากเลย
แก้ข่าว
อื้อหือ เดี๋ยวขอกลับไปทำงานที่อังกฤษก่อนสักปีสองปีกลับมาน่าจะทำครัวให้แบบอย่างแจ่มเลยตรงเนี้ยครัวข้างนอกบ้านเนี่ย
ไม่ไม่ครัวเราก็มีแต่ไม่อยากทำ
คือ
ไม่
คือในครัวในบ้านเราก็มีนะแต่ว่าคือเดี๋ยวจะทำใหม่นั้นห้องน้ำเดี๋ยวครัว
ไม่ป๋าสูบบุหรี่ป๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอกลับมาจากอังกฤษอีกรอบหนึ่งนะจะทำครัวในบ้านแล้วก็ครัวนอกบ้านให้อย่างแจ่มเลยนะ
มารีวิว เตาไฟฟ้าทั้งผัดทั้งทอดทั้งต้มทั้งแกงได้หมด
<laughs> ดีกว่าเตาแก๊สอีกเนาะ
ไม่ต้องไปแบกถังไปเติมแก๊สอีกแล้วพี่น้อง
อืม ใช่ ใช้ไอ้เตาไฟฟ้า
วันนี้ถึงเวลาผัดแล้วแต่จริงๆเครื่องเขาจะมี กระเทียมสับพริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ต้นหอมนะของของของเจ้าตำรับเขา
แต่มือไม่กินต้นหอมไม่อยากเอา
แต่แต่คนจะกินวันนี้เขาไม่กินต้นหอมเขาต้องการแค่ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
เลยเอาแค่นี้
ตอนนี้เราได้ปลาหมึกทอดเรียบร้อยแล้วนะ
พริกชี้ฟ้าอ้าวพริกชี้ฟ้าป่าไม่ได้หั่นเป็นเส้นๆเหรอ
มาอย่างนี้แหละให้เป็นเหมือนพริกเกลือแหละ
อืม
แต่ไข่เค็มบอกไปเรียบร้อยแล้วแต่เราจะนั่นไข่
ไอ้เตาไฟฟ้านี้ดีอ่ะชอบคือมันใช้ง่ายดีเนาะ
ต้มผัดแกงทอดได้หมด
อืม
สุกี้ได้หมด
เดี๋ยวซื้อไปให้ย่าวานอันหนึ่ง
หมูกระทะได้หมด
ไว้อุ่นกับข้าวเลยเนาะไม่ต้องไปก่อไฟอะเนาะ
ไม่ต้องตัวนั้นไม่ต้องแยกไข่เค็มไข่แดงออกมา ไข่แดงกับไข่ขาวแยกออกมาเพราะไข่ขาวจะมีความเค็มไข่แดงก็โอ้โหสุดยอดเลย
ไข่แดงใหญ่มากอ่ะ
เอาละ จะเหมือนต้นตำรับเขาหรือเปล่านะเราไปกินมาอร่อยมาก
ใช่วันนี้เราจะลองผัด แบบที่แม่ลำพึงเขาไอ้นี่
อย่าไปอ่อยเอ่ยชื่อเขาเดี๋ยวเขาด่า
<laughs>
ไม่เหมือนเขาโอเค
โอเค
น้ำมันพืช สักหน่อยนึงก็คั่วกระเทียมให้เหลือง ไม่ต้องเยอะนิดเดียว กระเทียมที่เราสับไว้ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ แต่ยิ่งหอมตัวนี้หอม คั่วให้เหลือง
เราวันนี้เราผัดแห้งๆใช่ไหม
ใช่ใช่
ดูบรรยากาศโอ้โห ทุ่งนา
หมา
ข้าวตรงนั้นเลยนะหน้าดินขึ้นเขียวๆอ่ะคือแบบ ถมดินแล้วแบบเอาหน้าดิน ที่เป็นข้าวมา ดูหมาดูหมาจ้อง
ผัดให้มันหอม ไข่เค็มสีขาว
เอาสีขาวลงไปยีก่อนใช่ไหม
ยีก่อนให้มัน มีรสชาติของมันความเค็มของมันมันจะออกกับกระเทียมนี่แหละ
นี่ค่ะเอาไปยี ยีให้มันแตก อ่ะ ไข่แดง เอาเลย ตามด้วยปลาหมึกที่ทอด ปรุงรส
รสชาติของเรามี ผงปรุงรสนะ กับเกลือแล้วก็น้ำตาลอย่าใส่น้ำเด็ดขาดมันจะไม่กรอบแล้วก็จะไม่อร่อย
เหมือนไอ้นี่นะหมึกอะไรป๋าของป๋านะ
Salt pepper
Salt pepper
ใช่
squid ของป๋าเนาะ
ใช่ แต่ตัวนี้เป็น
ผงปรุงรสเรามีอะไรบ้างอะคะ
เรียกอะไรรสดีเหรอบ้านเรา
รสดี
ใช่
แค่นั้นใช่ไหม
รสดีผงชูรสนะผมใส่ผงชูรสหน่อยนึง แล้วก็จะมีเกลือ
อ๋อ
แต่ผมชอบความหวานนิดนึงผมใส่น้ำตาลทรายนิดนึง
อ๋อ เหมือน Salt and Pepper ที่อังกฤษเลย
ใช่ ใช่ มันจะออกแห้งๆแบบนี้แต่จริงๆถ้าเราใส่สีเขียวหมายว่าต้นหอมเราใส่นะเราลงอีกทีนะมันจะน่ากินกว่านี้แต่คนกินเขาขอไม่เอาต้นหอม
แต่ว่าอันนี้เราใส่ แมวหอม
ได้แล้วครับ ปิด
จริงๆอะคือเหมือน Salt and Pepper Squid ที่อังกฤษเลยเพียงแต่ว่าเราใส่ไข่เค็มไปเนาะ
ใช่ใช่ใช่ อ่ะมาดู
อ่ะ เราใส่ไข่เค็มไป
หืมหืม
ผัดแห้งๆเนาะ
หืมหืม
พอดีเจ๊ไม่ได้ใส่ต้นหอมไม่ได้ใส่ต้นหอมเพราะไม่อยากกินต้นหอม อืม อันนี้น่ากิน